สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยาหยีนิยายเสียง ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนิยายเสียงเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ
เรื่อง โซ่รักเมียชั่วคืน ให้เสียงโดยกีรติ ผลิตโดยยาหยีนิยายเสียง ตอนที่สอง ช่วงเย็นหลังเลิกงาน กริงกริงกริงฮัลโหลเอก ว่าไง ฉันกำลังจะเลิกงาน ร่างบอบบางเดินถือสายคุยกับเพื่อนชายที่ไม่ได้พบเจอหน้ากันมาราวหนึ่งสัปดาห์แล้ว หลังจากที่ย้ายมาจากกรุงเทพ ฉันอยู่กับพี่ดาวแล้วก็มุกดา พี่ดาวบอกว่าเธอทำงานที่นี่ ฉันก็เลยพามุกดามารับ เอกหรือเอกชัย เป็นเพื่อนชายคนสนิทของสรินุชมาหลายปีแล้ว เขาเป็นที่พึ่งพิงในยามที่เธอไม่มีใคร คอยช่วยเหลือทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทน ฮะ จะมาทำไมไม่บอกกันก่อนเลย ก็วันนี้โทรหาตั้งแต่เช้าแล้วไม่เห็นจะรับสาย ฉันก็เลยโทรมาหาพี่ดาวนะสิ เอกค่อนข้างสนิทสนมกับนับดาว เมื่อติดต่อสรินุชไม่ได้ก็มักจะติดต่อนับดาวเสียเอง เอ่อวันนี้ฉันทำงานวันแรกก็เลยปิดเสียงโทรศัพท์จนลืมไปเลย เพิ่งหยิบออกมาดูเมื่อกี้ พวกเรารออยู่ตรงป้ายไร่สีน้ำตาลใหญ่ๆนี่แหละ รีบออกมานะ มุกดา บอกคุณแม่ให้เร็วๆหน่อยสิคะ ชายหนุ่มเอาโทรศัพท์ให้เด็กหญิงตัวเล็กถือ ทว่าเธอกลับคว้ามาได้แล้ววิ่งออกไปข้างหน้าอย่างซุกซน
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่รีบกลับมานะ
เสียงใสเอ่ยเจ้ยแจ้วใส่โทรศัพท์ พลาดวิ่งไม่รู้ทิศทาง นับดาวก็วิ่งตามหลังช้าๆ เพราะมองดูร่างเล็กตลอดอย่างไม่ให้คลาดสายตา หนูมุก จะวิ่งไปไหนนะลูก นั่นๆจะวิ่งไปหาใครนะ มุกดาวิ่งไปหยุดกึกอยู่ตรงหน้าร่างสูงใหญ่ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาสงสัย พลางเผลอยิ้มน้อยๆให้กับเขาอย่างไร้เดียงสา ธนากรจ้องร่างเล็กนิ่งอย่างพิจารณา พลางครุ่นคิดว่าเด็กหน้าตาน่ารักน่าชังที่ไหนมาวิ่งอยู่ที่หน้าไร่ของเขา หากเป็นลูกหลานของคนงานก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน แล้วก็คงไม่น่ารักและสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลาขนาดนี้ เขาย่อตัวลงไปหาเด็กน้อยพลางส่งยิ้มเอ็นดูให้เธอ แม้ว่ามันจะตรงกันข้ามกับบุคลิกและหน้าตาคมเข้มของตัวเองมากก็ตาม ว่าไงสาวน้อย มาหาใครเหรอ
แม่ แม่ หนูมุกมาหาแม่
แม่เหรอ แม่ของหนูอยู่ที่ไหนล่ะ
ไม่ ไม่รู้
สาวน้อยเอ่ยตอบอย่างไร้เดียงสา ทว่าเสียงของธนากรนั้นดังลอดเข้าไปในสายโทรศัพท์ที่มุกดาถืออยู่ หนูมุกทำอะไรอยู่ลูก หนูอยู่กับใคร เสียงแม่หนูเหรอ คุณคุณนะ ร่างสูงใหญ่เอ่ยออกมาประจวบเหมาะพอดีกับที่นับดาวและเอกชัยเดินมาถึงพอดี เออสวัสดีค่ะ พ่อเลี้ยงธนากรใช่ไหมคะ นับดาวเอ่ยทัก แม้จะไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของไร่ที่นี่มาก่อน แต่คาดเดาเอาจากความน่าเกรงขามที่แผ่ซ่านออกมารอบตัวเขา จึงเอ่ยออกไปแบบนั้น ครับ นี่ลูกสาวพวกคุณเหรอครับ ธนากรถามกลับเมื่อร่างเล็กของเด็กน้อยวิ่งไปเกาะแข้งเกาะขาของนับดาวพลางทำท่าหลบเขาอย่างเขินอาย ฉันเป็นพี่เลี้ยงหนูมุกดานะคะ แล้วคุณ ธนากรเอ่ยถามชายร่างสูงโปร่งที่ยืนอยู่เกือบจะถามว่าเขาเป็นพ่อของเด็กคนนี้หรือเปล่าแต่เมื่อสังเกตใบหน้าของเขาและเด็กคนนี้ก็ไม่เห็นจะเหมือนกันตรงไหน อันที่จริงเขามีความสงสัยว่าเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนใครแต่ก็ยังคิดไม่ออกแต่มันคุ้นมากจริงๆนะ เออ เอกชัยกำลังจะพูดว่ามุกดาไม่ใช่ลูกของตัวเองแต่ทันใดนั้นเสียงหวานใสก็ดังขึ้นที่ด้านหลัง มุกดา มาอยู่นี่เองไหนบอกว่ารอกันอยู่ที่ป้ายไร่ล่ะแม่ตามหาแทบแย่ อ้าวนุชก็หนูมุกน่ะสิวิ่งเล่นมาทางนี้เนี่ยเจอพ่อเลี้ยงด้วยดูหนูมุกสิอายใหญ่เลย นับดาวว่าพลางก้มลงมองร่างเล็กที่เอาแต่ยิ้มเขินและเล่นซ่อนแอบกับร่างสูงใหญ่ที่ค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มความสูงสรินุชถึงกับหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อมองเห็นธนากรชัดๆสายตาของเขาจ้องเธอสลับกับจ้องเด็กหญิงตัวน้อยแล้วครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนที่จะพูดออกมา นี่ลูกเธอเหรอนุช สรินุชคล้ายกับจุกที่ลิ้นปี่หัวสมองอื้ออึงริมฝีปากแห้งผากแทบไม่มีเสียงจะเอื้อนเอ่ยออกมา นับดาวและเอกชัยหันมองหน้าสรินุชก็รู้สึกเหมือนเธอกำลังมีอะไรปิดบังผู้ชายคนนี้อยู่สองคนนี้ต้องมีอะไรกันมาก่อนแน่ๆว่ายังไงล่ะ ใช่ค่ะ มุกดาเป็นลูกของฉัน ทำเป็นตกใจไปได้ เขาเอ่ยอย่างไม่ยี่ระในเมื่อเธอก็ไม่ได้ปิดบังว่ามีลูกแล้วเขาเองก็รับรู้ว่าเธอมีลูกแล้วจะทำเป็นกลัวขนาดนั้นทำไม อ๋อนี่มารับนุชกันเหรอครับเนี่ย ใช่ค่ะพวกเรามารับน้องนุชกลับ นับดาวเอ่ยยิ้มยิ้ม ดีจังเลยนะครับยกกันมารับทั้งบ้านเลย ถ้าเดาไม่ผิดคุณคงเป็นพ่อของ หนูมุกดาใช่ไหมครับ ธนากรพูดเดาพลางลอบสังเกตอาการของคนตรงหน้าเอกชัยกำลังจะเอ่ยปากบอกว่าเขาไม่ใช่พ่อของเด็กทว่าไม่ทันที่เสียงจะเล็ดรอดออกมาสรินุชก็แทรกขึ้นมาทันทีอย่างร้อนรนใช่ค่ะ เออใช่ค่ะ ทั้งน้ำเสียงและการพยักใบหน้าหงึกหงึกหลายครั้งทำให้เธอดูมีพิรุธมาก ไม่ใช่เพียงเอกชัยที่ตกใจนับดาวก็อึ้งไปเช่นกันทั้งหมดเงียบไปชั่วขณะมีเพียงเด็กหญิงตัวน้อยที่ให้ความสนใจกับผีเสื้อที่บินตอมดอกไม้อยู่ที่สวนเล็กๆด้านข้างไม่มีทีท่าว่าจะสนใจพวกผู้ใหญ่ เอกชัยมองสรินุชอย่างสงสัยว่าทำไมเธอต้องตอบแบบนั้นออกไปทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงเห็นได้ชัดว่าสรินุชกำลังโกหกธนากรอยู่ หรือว่าที่เธอโกหกเรื่องมุกดาเพราะที่แท้จริงแล้ว มุกดาเป็นลูกของพ่อเลี้ยงธนากรที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ จะว่าไปหน้าของมุกดาก็ช่างคล้ายคลึงกับพ่อเลี้ยงธนากรจริงๆเออ ได้เวลาเลิกงานแล้วเรากลับกันเถอะ นุชขอตัวก่อนนะคะพ่อเลี้ยง เอ่ยเสร็จร่างบอบบางก็เดินเข้าไปอุ้มร่างเล็กของลูกสาวแล้วรีบเดินหันหลังกลับไปทันทีไม่รอให้ธนากรได้เอ่ยอะไรออกมาอีก ขณะที่อยู่บนรถสรินุชนั่งเสื่องซึมอยู่บนเบาะข้างคนขับที่มีเอกชัยเป็นคนขับรถ นับดาวนั่งอยู่ด้านหลังกับมุกดาที่เล่นซุกซนเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็กแม้ว่ามุกดาจะเอ่ยเสียงเจ้ยแจ้วตลอดเวลาทว่าก็ไม่สามารถรบกวนผู้เป็นแม่ได้ นุช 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 ฮะฮะ อะไร มีอะไรเหรอ หญิงสาวเหมือนเพิ่งตื่นขึ้นมาจากภวังค์คิดว่ารถข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุทำเอาตกอกตกใจหมด
เป็นอะไรอะทำไมนั่งเหม่อลอย
เปล่าไม่เป็นอะไรหรอก ขณะที่เอ่ยแก้ตัวก็โดนเอกชัยจ้องหน้าเอาคำตอบเขาคงจะอยากรู้เรื่องที่ไร่ว่าทำไมเธอถึงโกหกธนากรออกไปแบบนั้นแต่เหมือนจะยังไม่กล้าถามออกมา
มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนั้นน่ะเหรอ
ใช่เรื่องนั้นนั่นแหละ ทำไมเธอถึงบอกพ่อเลี้ยงไปแบบนั้น
ฉันไม่รู้จะทำยังไง
แล้วทำไมต้องโกหกเขาว่าฉันเป็นพ่อของมุกดาทั้งที่จริงแล้วมันไม่ใช่
เออ สรินุชอึ้งไปชั่วขณะเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรดีเรื่องใครเป็นพ่อของมุกดานั้นเธอไม่เคยปริปากบอกใครมาก่อนนับดาวและเอกชัยไม่เคยรับรู้เลยแต่ตอนนี้พวกเขากำลังสงสัยอะไรบางอย่าง
อย่าบอกนะว่า
นุชพี่ไม่ได้อยากละลาบละล้วงหรอกนะพี่เห็นนุชเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งพี่หวังดีกับนุชมาตลอด เรื่องอย่างนี้นุชไม่ต้องปิดบังพวกเราหรอกนะ นับดาวที่นั่งฟังอยู่ด้านหลังก็เอ่ยแทรกขึ้นมาทำเอาสรินุชคิดหนัก อย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละค่ะ หมายความว่าพ่อของมุกดาคือพ่อเลี้ยงธนากรน่ะเหรอ นับดาวเอ่ยก่อนที่จะหันไปมองเด็กหญิงวัยสามขวบที่เอ่ยเจ้ยแจ้วอย่างอารมณ์ดีพลางชี้นกชมไม้ไปด้านนอกหน้าต่างรถ ใช่ค่ะ พ่อของหนูมุกก็คือเขา ความลับที่ปิดบังเอาไว้กับตัวเองคนเดียวตลอดสามปีก็เผยออกมา ขอโทษนะเอกที่ต้องเอานายเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฉัน แต่ตอนนั้นฉันคิดอะไรไม่ออกจริงๆ หวังว่านายจะไม่ถือโทษโกรธฉันนะ
ฉันช่วยเหลือเธอมาตั้งเท่าไหร่แล้วคิดว่าเรื่องแค่นี้ฉันจะโกรธเธอเหรอนุช ฉันแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องโกหก เพราะยังไงยังไง ดี เอ็น เอ มันก็อยู่บนหน้าของหนูมุกอยู่แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะไม่สงสัยได้ยังไง หรือตอนนี้เขาอาจจะกำลังสงสัยอยู่ก็ได้เธอเล่นทำตัวมีพิรุธซะขนาดนั้น
สรินุชมองหน้าคนพูดอย่างรู้สึกผิดเมื่อคิดตามคำพูดของเขาก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วต่อไปนี้เธอจะทำอย่างไรล่ะ ตายแล้ว
เรื่องนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เย็นนี้เราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่า ชักหิวข้าวแล้วสิ
เอกชัยเอ่ยพูดออกมาเพราะตอนนี้เขาหิวข้าวจนท้องร้องแล้ว หลังจากที่กลับมาจากไปทานข้าวที่ร้านอาหารในตัวเมืองกับเอกชัยลูกสาวและนับดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนชายก็มาส่งที่บ้านของพกาเธอพูดคุยกับเขาสักพักก็ส่งเขาขับรถกลับกรุงเทพส่วนตัวเองก็เอาลูกเข้านอนก่อนที่จะไปอาบน้ำชำระร่างกายแล้วเข้านอนเช่นกัน ก่อนนอนก็เอาโทรศัพท์มาดูโซเชียลทั่วไปตามปกติคิดไม่ถึงว่าจะมีเบอร์แปลกของใครคนหนึ่งโทรเข้ามาในเวลาเกือบสี่ทุ่มอย่างนี้ ครืดครืดครืด ฮัลโหลค่ะ ใครคะ เสียงหวานพูดกรอกสายแต่ก็ต้องพบกับความเงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนที่ปลายสายจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอหัวใจเต้นสั่นไหวจนแทบจะหลุดออกมานอกอก
ลูกนอนแล้วเหรอ
เสียงทุ้มพร่าปลายสายเป็นเสียงของชายหนุ่มที่วันนี้เธอได้ยินเสียงของเขาแทบทั้งวัน คะ เอ่อ นอนแล้วค่ะ เมื่อตั้งสติได้สรินุชเหลียวมองร่างลูกสาวที่นอนอยู่ด้านข้างบนเตียงก่อนที่จะลุกขึ้นไปคุยโทรศัพท์ที่นอกระเบียง พ่อเลี้ยงมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมโทรมาดึกขนาดนี้ ถึงเธอจะเป็นเลขาของเขาแต่ก็ไม่น่าจะมีธุระอะไรที่ต้องโทรมารบกวนเอาดึกดื่นขนาดนี้นะ
ผมมีเรื่องอยากจะถาม เมื่อตอนเย็นผมยังไม่เชื่อ
ตึกตึก เสียงหัวใจของเธอมันเต้นกระหน่ำจนต้องเอามือขึ้นมากุมที่หัวใจตัวเอง เรื่องอะไรเหรอคะ เธอยังคงซื่อไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเรื่องอะไร
มุกดาเป็นลูกของใคร นี่ ยังฟังผมอยู่หรือเปล่า
เออ เป็นจริงดังที่เอกชัยบอกทุกอย่างว่าธนากรอาจจะกำลังสงสัยเรื่องที่เธอปิดบังแต่เธอไม่คิดว่าเขาจะระแคะระคายเร็วขนาดนี้
มุกดาเป็นลูกของใคร
พ่อเลี้ยงถามแบบนี้ทำไมคะ นุชก็บอกไปแล้วไง
เธอโกหก หนูมุกเป็นลูกของผมใช่ไหม
เพียงแค่เห็นหน้าตาของมุกดาเขาถึงกับสงสัยเลยเหรอว่าเป็นลูกของเขา พ่อเลี้ยงรู้
ใช่จริงๆด้วย
ปลายสายถึงกับกุมขมับที่ศีรษะหากอยู่ต่อหน้าเธอตอนนี้เขาคงจับเธอเหวี่ยงลงบนเตียงแล้วเค้นถามเอาความจริงทั้งหมดไม่ปล่อยให้เธอได้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอย่างนี้แน่ หน้ามันเขี้ยวจริงๆ ตูดตูดตูด สรินุชวางสายไปแล้วและแม้เขาจะโทรไปอีกกี่ครั้งเธอก็ไม่รับสายเขาอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีก่อนที่บ้านกึ่งคฤหาสน์หลังใหญ่ของพ่อเลี้ยงธนากรที่ยังหนุ่มยังแน่นและรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการกำลังจัดงานวันเกิดของผู้เป็นเจ้าของไร่โดยมีผกาผู้เป็นย่าเป็นแม่งานจัดงานนี้ขึ้นมา บรรดาคนงานในไร่ต่างเข้ามาดื่มกินและร่วมสังสรรค์ภายในงานกันอย่างคลึกครื้นสนุกสนานเฮฮาจนเกิดเสียงดังเซ็งแซ่พูดคุยกันอย่างได้อรรถรส อาหารและเครื่องดื่มจัดเป็นแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นทั้งยังมีเสียงดนตรีคลอมาทำให้บรรยากาศคลึกครื้นมากยิ่งขึ้น นานๆทีที่ไร่รุ่งตะวันจะจัดงานสังสรรค์ใหญ่โตขนาดนี้บรรดาคนงานชายต่างปลดปล่อยกันอย่างเต็มที่ทั้งเหล้าเบียร์มีพร้อมตลอดไม่ว่าจะเติมเท่าไหร่ก็ไม่อั้นทำเอาพวกเขาต่างก็เมาและออกมาร้องเล่นเต้นรำอยู่หน้าเวทีขนาดย่อมที่ด้านบนถูกตกแต่งประดับประดาสวยงามและมี backdrop ที่เขียนอักษรว่าสุขสันต์วันเกิดพ่อเลี้ยงธนากร เอาละได้เวลาแล้วนุชไปอยู่หลังเวทีนะลูกเดี๋ยวย่าจะให้คนเชิญพ่อกรเขาขึ้นไปพอปิดไฟหมดแล้วเสียงเพลงวันเกิดดังขึ้นนุชก็ค่อยถือเค้กออกมาเซอร์ไพรส์เขานะ โอเคนะปะ หญิงวัยชราจัดการเสร็จสรรพพลางเดินนำสรินนุชไปที่ด้านหลังของเวทีขณะที่คนอื่นกำลังดื่มกินอย่างอิ่มหนำสำราญ วิลาสินีก็เดินตามไปด้วยอย่างรู้สึกตื่นเต้นเช่นเดียวกัน อวยพรพี่เขาด้วยนะลูกเขาจะได้ประทับใจ วิลาสินีกระซิบตามหลังทั้งพกาและวิลาสินีนั้นต่างก็เชียร์เธอเต็มที่พกานั้นก็ต้องการให้หลานชายคนเดียวที่เพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะและอายุอานามที่พร้อมจะมีครอบครัวแล้วเป็นฝั่งเป็นฝาและสรินุชก็เหมาะสมที่สุดสำหรับเป็นเจ้าสาวของเขาและวิลาสินีเองก็ชื่นชอบในนิสัยของสรินุชอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกรังเกียจชาติกำเนิดก่อนหน้านั้นของเธออีกทั้งยังเอออเห็นตามความต้องการของพกาเต็มที่ ทั้งพกาและวิลาสินียังเคยเอ่ยทีเล่นทีจริงกับสรินุชว่าหากธนากรเล่นตัวนักก็จับเขาปล้ำซะเลยซึ่งสรินุชเขินอายมากเพราะชื่นชอบเขาอยู่แล้ว พรึบ ไฟดับพรึบลงมีเพียงแสงสีสลัวสลัวเล็กน้อยบนเวทีพร้อมกับแสงจากเทียนภายในเค้กที่ถูกถือขึ้นมาบนเวทีเสียงดนตรีเพลง Happy Birthday ดังขึ้นจากนั้นทุกคนภายในงานก็ช่วยกันร้องเพลง ธนากรที่กำลังเมาได้ที่นั้นหันซ้ายหันขวาไม่รู้ทิศรู้ทางแอลกอฮอล์ที่แล่นพล่านอยู่ในร่างกายนั้นทำให้มองทุกอย่างเป็นภาพทับซ้อนและเบลอจนแทบจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ขณะที่ทุกคนกำลังร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้กับตัวเองเขายังคงกระดกขวดเหล้าในมือขึ้นดื่มพลางยิ้มร่าและหัวเราะอย่างอารมณ์ดี สิ้นเสียงเพลงจบลงทุกคนเงียบไปชั่วขณะได้ยินแต่เสียงหวานตรงหน้ากำลังเอื้อนเอ่ยคำอวยพรให้เขาอยู่
นุชขอให้พี่กรณ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
ดวงตาคู่กลมโตหวานเป็นประกายกำลังจ้องมองเขาอยู่ตรงหน้าภายใต้แสงเทียนในเค้กที่ส่องให้เธอดูสวยงามราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย สวยเธอช่างสวยอะไรขนาดนี้
อธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนสิคะ
เขาอธิษฐานในใจเพียงชั่วครู่ก็ก้มหน้าลงไปเป่าเทียนในเค้กตามที่เธอบอก พรึบ แสงไฟกลับมาสว่างไสวเหมือนดังเดิมพร้อมกับเสียงดนตรีที่กลับมาดังคลอเบาๆอีกครั้งหญิงวัยชราและหญิงวัยกลางคนเดินขึ้นมายังเวทีที่ทั้งสองหนุ่มสาวยืนอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
วันนี้ถือเป็นวันที่ดีของหลานชายของฉัน นานๆทีที่ไร่ของเราจะได้จัดงานที่สนุกสนานรื่นเริงกันแบบนี้ขอให้ทุกคนอวยพรให้พ่อเลี้ยงก่อนแล้วก็ดื่มกินในวันนี้ให้เต็มที่ไปเลย
สิ้นเสียงของพกาบรรดาคนในงานก็ต่างส่งเสียงเฮดังลั่นบางคนชูแก้วเหล้าเบียร์ขึ้นมาแล้วดื่มฉลองให้กับเจ้าของวันเกิด
นุช มานี่สิลูก
พกาดันร่างบอบบางที่ยืนตัวลีบเขินอายเข้ามาใกล้ๆกับที่ธนากรยืนอยู่
นี่คือสรินนุชเป็นหลานสาวของฉันอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเพราะอาจจะเคยคุ้นหน้าค่าตาเธอมาบ้างและต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นคนสำคัญของที่นี่ อย่างไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเธอไว้กับทุกคนที่นี่ด้วยนะ
เอ่ยเสร็จก็มองหน้าสรินนุชกับธนากรที่หน้าแดงดวงตาปรือฉ่ำเพราะน้ำเมาสลับกันพลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แม้ธนากรจะเมาทว่าถ้อยคำบนเวทีนั้นเขาเข้าใจทุกอย่างเขารู้ดีว่าคุณย่าและแม่ของตัวเองนั้นพยายามจะจับคู่เขากับสรินนุชมากขนาดไหนแต่การมาป่าวประกาศกับทุกคนในงานวันเกิดของเขาแบบนี้มันเกินไปเขาไม่ได้ชอบพอสรินนุชเลยต่างหากจะมัดมือชกเขาแบบนี้เลยมันก็เกินไป และแม่นั่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทำเขินอายอยู่นั่นแหละหารู้ไหมว่าเขาไม่ได้พิศวาสเธอเลยแม้แต่น้อย อ้าวจะไปไหนล่ะก่อนเดี๋ยวก่อนสิ วิลาสินีร้องเรียกลูกชายที่เดินโซซัดโซเซลงจากเวทีเตี้ยๆไปแล้วพกาจึงแก้สถานการณ์ด้วยการรีบจูงมือของสรินุชลงจากเวทีไปเหมือนกัน เป็นเวลาเกือบตีสี่เข้าไปแล้วบรรดาลูกน้องคนงานเมาเหล้าจนสลบสลายระเนระนาดบ้างลงไปนอนกองกับพื้นบ้างมีเมียมาตามกลับห้องอย่างทุลักทุเล ร่างสูงใหญ่เจ้าของวันเกิดพยายามเดินอย่างโซซัดโซเซขึ้นไปยังชั้นบนของตัวบ้านเพื่อพักผ่อนทว่าสติสัมปชัญญะที่ขาดหายทำให้เกิดความรู้สึกสับสนว่าห้องของตัวเองนั้นอยู่ตรงไหนเขาบิดลูกบิดประตูห้องที่อยู่ใกล้ที่สุดปรากฏว่ามันสามารถเปิดออกได้จึงเข้าไปด้านใน ดวงตาที่เคยคมลึกตอนนี้ปรือเชื่อมหวานฉ่ำเหลือบไปเห็นร่างอรชรบอบบางกำลังนอนอยู่บนเตียงด้วยชุดนอนสีครีมราวกับกำลังเชื้อเชิญคนเพิ่งมาให้เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่านใบหน้าหวานกำลังหลับพริ้มชวนให้พิศมองอย่างไม่อาจละสายตาได้เป็นใบหน้าเดียวกับที่ยิ้มหวานพร้อมกับอวยพรวันเกิดให้เขาก่อนหน้านี้ด้วยอารมณ์ความต้องการที่พลุ่งพล่านแล่นไปทั้งกายทำให้เขากระโดดขึ้นเตียงพร้อมกับกระโจนใส่ร่างของเธอทันที อืมพี่กรณ์พี่กรณ์ ด้วยความตกใจของร่างเล็กบนเตียงเมื่อโดนกระโจนใส่เธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขากำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงและซุกไซที่เรือนร่างของตัวเองอยู่ พี่กรณ์คะพี่กรณ์จะทำอะไรนี่หนูแดงนะ พี่กรณ์ สองมือน้อยๆพยายามทั้งผลักทั้งดันร่างใหญ่ที่คละคลุ้งไปด้วยแอลกอฮอล์ออก อย่าเป็นเมียฉันมากไม่ใช่เหรอ คนเมาเงยหน้าเอ่ยพลางลงไปซุกไซใหม่จนหญิงสาวมือไม้เริ่มอ่อนลงจนแทบจะไม่สามารถต่อต้านเขาได้อีก นวลเนื้อที่เฝ้าทนุถนอมมานานถูกคนตัวใหญ่เชยชมผ่านเนื้อผ้าที่แสนลื่นบางและเย้ายวนใจ อะพี่กรณ์ เสียงของเธอเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้ไฟในกายของเขายิ่งลุกกระพือโหมกระหน่ำไม่สามารถหยุดทุกอย่างลงได้แล้วเหลือเพียงทำทุกอย่างให้ไปถึงฝั่งฝันตามที่ใจปรารถนา เธอต้องเป็นของฉัน สติของสรินุชกระเจิดกระเจิงล่องลอยไปไกลแสนไกลเรือนร่างเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสของเขาหัวใจอ่อนยวบหวั่นไหววูบวาบด้วยความชื่นชอบเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งทำให้เธอยอมทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับเรือนร่างของตัวเอง นี่เธอกำลังจะตกเป็นของเขาแล้วเหรอสรินุชแทบไม่อยากจะลืมตาขึ้นมามองทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเป็นไปบนเตียงเธอรู้เพียงว่าตอนนี้เธอกำลังเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสวาบหวามชวนฝัน
ครั้งแรกของเธอล่ะ
เธอพยักหน้าความเมาของเขาแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งทว่ามาคิดกลับลำตอนนี้ก็ไม่ทันเสียแล้วมีแต่เขาจะทำทุกอย่างให้มันไปถึงฝั่งฝันและในที่สุดเขาและหญิงสาวเริ่มต้นบทรักและจบลงในเวลาต่อมาอย่างมีความสุขจนเกือบเช้า เช้าวันใหม่ สรินนุชตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยความอ่อนเพลียของร่างกายเปลือกตาที่หนักอึ้งลืมขึ้นช้าๆพร้อมกับที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กลางกายเมื่อสมองย้อนรำลึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาหัวใจก็พลันค่อยๆเต้นกระหน่ำสั่นไหวจนแทบจะหลุดออกมานอกอกแต่เมื่อทำใจกล้าหันไปมองยังที่นอนด้านข้างที่จำได้ก่อนที่จะสลบสลายไปเมื่อคืนแต่ก็ไม่พบร่างใหญ่ตรงนั้นอีกแล้วเขาออกไปตอนไหนก็ไม่รู้ที่นอนข้างกายว่างเปล่าราวกับว่าไม่เคยมีเขาอยู่ตรงนั้นทว่าความเละเทะของเตียงบ่งบอกว่าเมื่อคืนผ่านสมรภูมิมาหนักเพียงใด น่าอายเสียจริงที่ปล่อยให้เขาตื่นก่อนไม่รู้ว่าก่อนไปเขาได้จ้องมองเธอที่นอนไม่รู้เรื่องอยู่หรือเปล่า สรินุชอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วแต่งตัวเดินลงมาชั้นล่างเมื่อเวลาล่วงเลยเกือบสิบเอ็ดโมงเข้าไปแล้ว ท้องร้องเสียงดังโครกครากประท้วงว่าหิวมากและเธอจะเดินเข้าไปในครัวทว่าได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของคนราวสามคนกำลังพูดอะไรไม่รู้กันอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนสวนดอกไม้หลังบ้าน แค่จะทำดีกับน้องบ้างมันยากมากหรือไงทำเป็นรังเกียจน้องไปได้น้องทั้งสวยน่ารักขนาดนั้น พกาว่าสีหน้าตำหนิใส่ร่างสูง
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ชอบนุชเลิกใส่พานมาถวายผมสักที
แม้ว่าเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นแล้วนั้นเขายังไม่ได้บอกใครแต่เขาก็ยังไม่อยากยอมรับมันอยู่ดีเพราะน้ำเมาแท้ๆที่ทำเอาลืมตัวไปชั่วขณะ แต่ก่อนพูดดีๆก็ได้
ก็ในเมื่อคุณย่ากับคุณแม่ทำอย่างนี้ทั้งที่ผมบอกไปหลายทีแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดดีๆไปทำไม
ก็แกอายุปูนนี้แล้วยังไม่คบใครจริงๆจังๆสักที นุชเองก็สวยน่ารักแล้วก็เหมาะสมกับแกมากทำไมไม่ลองตัดสินใจคบกับน้องดูบ้าง
สวย น่ารัก เหมาะสมแค่นี้น่ะเหรอครับ
ธนากรยิ้มหยันออกมา
แล้วเรื่องเมื่อคืนน่ะทำไมต้องทำอย่างนั้นครับคิดจะมัดมือชกผมใช่ไหม ก็ได้ถ้าคุณย่ากับคุณแม่คิดจะทำอย่างนี้ทีหลังเอาไปส่งขึ้นเตียงให้ผมด้วย ผมจะได้จัดหนักให้สมใจไปเลย และอย่าคิดนะว่าผมจะมีใจพิศวาสก็แค่ผสมพันธุ์ให้เท่านั้นแหละ
พอก่อน พกาผู้เป็นย่าถลึงตาโตพลางเอามือขึ้นมาทาบอกด้วยความตกใจวิลาสินีเข้าไปประคองเพราะกลัวว่าจะเป็นลมไปเสียก่อน ก่อนทำไมหยาบคายอย่างนี้ล่ะลูก วิลาสินีเอ่ยต่อว่าผู้เป็นลูก
แค่นี้มันยังน้อยไป ถ้าทุกคนยังบังคับผมทางอ้อมแบบนี้ต่อไปผมก็จะสนองให้ตามที่ผมพูด แล้วก็อย่ามาหวังอะไรจากตัวผมก็แล้วกัน
เอ่ยเสร็จร่างสูงใหญ่ก็ผลุนพลันลุกขึ้นจากไปอย่างฉุนเฉียวทำเอาหญิงวัยชราและหญิงวัยกลางคนต้องเรียกคนรับใช้ไปเอายาดมมาให้เลยทีเดียว สรินุชที่แอบอยู่ที่มุมมุมหนึ่งไม่ไกลจากโต๊ะไม้หินอ่อนที่ทั้งสามคนพูดคุยกันและเมื่อสักครู่แทบจะพยุงเรือนร่างยืนอยู่ไม่ไหวมันหมดเรี่ยวแรงทั้งกายและใจทุกสิ่งทุกอย่างด้านชาไปหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นสนั่นหวั่นไหวบ่งบอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ มันเจ็บเหลือเกินเจ็บปวดรวดร้าวทรมานยิ่งกว่าตอนเสียตัวเมื่อคืนนี้อีกต่อไปนี้เธอจะมีหน้าไปสู้หน้าเขาได้หรือ เขาใจร้ายใจดำกับเธอถึงเพียงนี้เป็นความโง่งมเองที่ปล่อยให้เขาได้เชยชมเรือนร่างของตัวเอง สมน้ำหน้าสิ้นดี ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนี้ทุกคนมาอยู่ที่กรุงเทพได้ราวเกือบสองเดือนเธอมีความสงสัยหลายอย่างจากความผิดปกติของร่างกายในที่สุดก็ทนความสงสัยไม่ได้ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจและความเจ็บปวดครั้งใหญ่ที่ตามมานั้นทำเอาเธอแทบจะยืนอยู่ต่อไปไม่ไหว เธอตั้งครรภ์ กลับมาณปัจจุบันณออฟฟิศไร่รุ่งตะวันสรินุชนั่งเหม่อลอยอยู่ในออฟฟิศตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลาทำงานเธอมาที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่ไม่มีใครเลยสักคนภายในใจกำลังครุ่นคิดเรื่องราวที่ผ่านมาและไม่รู้ว่าจะตอบธนากรอย่างไรหลังจากที่ตัดสายเข้าไปเมื่อคืน
สวัสดีค่ะคุณนุช
เสียงใสดังขึ้นจากด้านหลังปลุกหญิงสาวให้ตื่นขึ้นจากภวังค์
เออสวัสดีค่ะคุณหนูนา หนูนาว่าเราไม่ต้องเรียกกันว่าคุณจะดีกว่านะคะมันดูเป็นทางการยังไงไม่รู้ ก็ดีค่ะ หนูนาทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอคะ ก็สามปีได้แล้วล่ะค่ะ แต่เอเหมือนฉันจะได้ยินพวกคนงานพูดคุยกันมาว่านุชเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเหรอคะ อ๋อค่ะมิน่าล่ะ คะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรค่ะ
หนูนาส่ายหัวทำเป็นไม่ได้คิดอะไรแต่ทว่าภายในใจนั้นกำลังคิดถึงเรื่องที่ผู้คนในไร่พูดถึงเรื่องสรินนุชอยู่คนที่ทำงานอยู่ที่นี่มานานนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสรินนุชนั้นเป็นคนที่คุณหญิงพกาและคุณหญิงวิลาสินีทาบทามให้พ่อเลี้ยงธนากรมาก่อน เธอหายไปตั้งหลายปีแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงกลับมาที่นี่ได้ล่ะมิหนำซ้ำยังกลับมาอยู่ในตำแหน่งเลขาที่ต้องใกล้ชิดกับพ่อเลี้ยงธนากรมากขนาดนี้อีก หากเป็นคนที่เคยมีใจให้กันไม่แน่ว่าอาจจะกลับมาสานสัมพันธ์กันต่อก็ได้
หนูนานี่ทำงานคล่องแคล่วมากเลยนะคะดูเก่งไปหมดซะทุกอย่างเลยอย่างนี้พ่อเลี้ยงคงปลื้มน่าดู นุชคิดอย่างนั้นล่ะคะ
คนถูกชมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ถ้าอย่างนั้นงานอะไรที่ฉันไม่เข้าใจเดี๋ยวจะขอคำปรึกษาจากหนูนาบ้างนะคะไม่มีปัญหาค่ะนุชปรึกษาฉันได้ทุกเรื่องเลยเพราะเรื่องในไร่รุ่งตะวันน่ะฉันรู้ทุกอย่าง ดูเหมือนหนูนาจะสนิทกับพ่อเลี้ยงน่าดูนะคะ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ
ใบหน้าของหนูนาคล้ายกับว่ากำลังกระหยิ่มยิ้มย่องลำพองใจอยู่ เสียงประตูออฟฟิศถูกเปิดออกพร้อมกับปรากฏร่างสูงใหญ่ของเจ้าของไร่กำลังเดินออกมาสรินนุชก้มหน้าลงทันทีโดยไม่ทันที่จะมองเห็นใบหน้าเขาด้วยซ้ำ
อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อเลี้ยง เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมคะ
หนูนาเอ่ยทักพลางยิ้มสดใสให้กับชายหนุ่ม
หลับดีเลยล่ะ ฝนตกอากาศเย็นสบายเลย
ฝนตกดีแบบนี้พวกพืชไร่คงโตแล้วก็งามน่าดูนะคะ ไม่ต้องคอยรดน้ำบ่อยๆด้วย
หน้าฝนอย่างนี้ช่วยทุ่นแรงไปเยอะเลย แม้ว่าที่ไร่ของเขาจะมีระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้เปิดรดน้ำเป็นเวลาอย่างดี แต่เวลาฝนตกนั้นดินจะกักเก็บน้ำไว้นานกว่า ทำให้ดินร่วนชื้นอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้พืชชนิดต่างๆโตเร็วและงดงาม
นั่นน่ะสิ
เขาตอบสั้นๆ แต่จิตใจจดจ่ออยู่กับร่างเล็กที่นั่งเงียบกริบ ไม่พูดไม่จาอยู่ที่โต๊ะประจำตำแหน่งเลขา ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาทักเขา หนูนาเห็นธนากรจ้องมองสรินุชก็รู้สึกอิจฉาลึกๆ ตั้งท่าอ้าปากจะชวนร่างสูงใหญ่คุยต่อ
พ่อเลี้ยงทานข้าวมาหรือยังคะ วันนี้หนูนาห่อผลไม้ในโรงครัวมาด้วย มีองุ่น ไข่ปลา ฝรั่งกิมจู แล้วก็สาลี่ พ่อเลี้ยงทานอะไรดีคะ
ไม่เป็นไรหนูนา ฉันทานข้าวมาเรียบร้อยแล้ว ยังไม่อยากกินผลไม้ตอนนี้ แต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนุชนะ
เขายังคงจ้องหน้าสรินุชไม่วางตา ไม่ได้หันมามองหนูนาเลยแม้แต่น้อย ทำเอาคนที่อยากพูดคุยเรียกร้องความสนใจจากเขาชะงักไปชั่วขณะ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
เขาพูดอย่างนี้แสดงว่าเธอต้องออกไปสินะ คำพูดของร่างสูงทำให้สรินุชเงยหน้าขึ้นมามองอย่างเลิกลัก สบสายตาเข้ากับเขาพอดี เมื่อมองหาตัวช่วยอย่างหนูนาก็พบว่าเธอกำลังจะเดินออกจากประตูออฟฟิศไป จะร้องเรียกก็ไม่รู้จะให้เหตุผลว่าอะไร แต่เธอไม่กล้าอยู่กับเขาตามลำพังนี่นา
ทำไมต้องวางสายด้วยเมื่อคืน
เขาเอ่ยทำลายความเงียบ ก็ คิดมาตลอดทั้งคืนก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีว่าจะตอบเขาว่าอย่างไร ใบหน้าสวยหวานก้มหน้างุดมองโต๊ะทำงานตัวเอง ไม่คาดคิดเลยว่ามือหนาจะเอื้อมมาเชยคางมนให้เงยขึ้นไปมองเขา
โอ๊ยพ่อเลี้ยง
ตอบผมมาสิ ทำไมต้องเลี่ยงที่จะตอบด้วย ผมถามว่ามุกดาวเป็นลูกของผมใช่ไหม
เขาตรงประเด็นไม่อ้อมค้อม สรินุชได้แต่มองหน้าเขาอย่างอึ้งตะลึง จนแรงบีบที่คางหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงครางเล็ดลอดออกมาจากลำคอ
ปล่อยนะคะ
อยากให้ปล่อยก็บอกมาสิ
พ่อเลี้ยงจะมาบังคับนุชทำไม
แค่พูดความจริงมันยากมากหรือไง ก็ได้ งั้นผมเอามุกดาวไปตรวจ ดี เอ็น เอ เองก็ได้
เขาปล่อยมือออกจากคางมนพลางเท้าเอวมองเธออย่างเหลือทน
ไม่ ไม่ต้อง
ทำไม ในเมื่อคุณไม่บอก ผมก็จะหาความจริงด้วยตัวเอง
มุกดาเป็นลูกของ พ่อเลี้ยง
สิ้นคำตอบของสรินุชทำเอาธนากรอึ้งไปชั่วขณะ แม้ว่าจะสงสัยมาก่อนหน้านี้แล้ว ทว่าเมื่อรู้ความจริงก็ทำเอาตื่นเต้นจนขนลุกซู่ นี่เขามีลูกแล้วจริงๆเหรอ เด็กหญิงหน้าตาน่ารักน่าชังคนนั้นเป็นลูกของเขาจริงๆ
พอใจพ่อเลี้ยงหรือยัง
แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรก เอาลูกหนีผมไปทำไมตั้งหลายปี หัวใจคุณทำด้วยอะไร ทำไมใจดำขนาดนี้
ถ้อยคำตำหนิต่อว่าทำไมมันทำให้เธอเจ็บปวดขนาดนี้ ก็เพราะเขานั่นแหละถึงทำให้เธอหนีไป เขานั่นแหละจิตใจทำด้วยอะไร ทำไมถึงใจดำขนาดนี้ ทำไมล่ะ มุกดาเป็นลูกของนุช นุชอุ้มท้องเขามาตั้งเก้าเดือน เขาเป็นสิทธิ์ของนุช นุชจะทำอะไรกับเขาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้เขามีพ่อก็ได้ ใบหน้าคมเข้มขบสันกรามแน่นเป็นรอยนูน ดวงตาคมลึกมองร่างตรงหน้าแทบถลน โกรธจนหัวใจเต้นกระหน่ำจนแทบจะหลุดออกมาด้านนอก มือไม้สีเทาหากบีบร่างของเธอให้แหลกคามือได้คงทำไปแล้ว
ผมมันเลวมากจนไม่มีสิทธิ์จะเป็นพ่อของมุกดาเลยเหรอ
ถ้อยความที่เอื้อนเอ่ยจากปากชายหนุ่ม คล้ายกำลังเฉือนหัวใจของเธอให้แหลกออกเป็นเสี่ยงๆ รู้สึกจุกจนแทบจะหายใจไม่ออก สายตาที่มองมานั้นช่างน่าสงสาร จนเธอรู้สึกผิดในใจ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ชอบไหมคะ ถ้าชอบฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป รวมถึงแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้มาฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันในตอนหน้าค่ะ